ไป
คนตอนนี้อยู่กับผม กับไอไตนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเปิดคลิปนะครับ ไอไตมึงอย่าเพิ่งอมน้ำสิครับ มึงกลืนก่อนแล้วเดี๋ยวกูเปิดคลิปก่อน อ่า YouTube เปิดอะไรเลยวะ ห้ามขำนะ ห้าม ขำ ห้ามขำ เอาเอาแบบยาวๆเป็นห้ามขำ มึงเอาเป็นเอฟเฟกต์อันนี้นะ เอฟเฟกต์ใน TikTok โอเคไหม
วันนี้พวกเราคู่รักอยู่ เราจะมา เราก็จะให้อมน้ำกันไว้ก่อน
กูเคย
ให้เต็มปาก
อมแค่น้ำใช่ไหม
จะอมหำเลยไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงอมน้ำไม่ต้องอมขนมอมอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่ อมแค่น้ำ
อมป้า
เราจะอมน้ำไว้ แล้วก็จะเปิดฟิลเตอร์ที่กำลังหาหาใน TikTok ถ้าเกิดใครขำแล้วพ่นน้ำก็คนนั้นแพ้ก็จะเป็นการพิสูจน์นะครับว่า
แล้วถ้าขำแล้วกลืนน้ำได้ปะ
ได้ มันจะคือยังไงว่าขำแล้วคือน้ำยังไง
ไม่รู้จะลองดู
หน้าแก แม่งโคตรโคตรแมนเลย ไม่หาเหรอวะแต่หน้าแกมันหาอันแรกทำอะไรจุมม่าไม่ได้เลยนะครับทุกคนมา อันที่สอง อืม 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 อืมอืมอืม
บอกแล้วอย่ามาสู้กับเขาเรื่องเขาอะ
เฮ้ยทำไมทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ
อะไรไม่ได้คนเข้มแข็งแข็งแกร่งมาก
ได้อันต่อไปเอาแบบโหดๆเลย
หน้าเหมือนกูเลยหน้าตลกอ่ะทุกคน
ไม่หูผ้าแล้วไม่อูอะไรของแก มันไม่ต้องมีเสียงมันก่อน
ไม่อยากให้มันแบบเข้ากับภาพไง
ตอนแรกว่าจะไม่ขำนะมาอูอะไรกันไม่รู้แม่งเอ้ยแย่มาก
เนี่ยนะที่ขำง่ายทุกคนนี่จะตื้น
ไอ้จริงไอ้ฟิลเตอร์นี่มันถือว่าหานะมันไปมันไปดันหน้าเราจนแบบใช่ป่ะ
บานมากเลย
ดูดิตอนฉันหน้าบานอ่ะแกอยู่ข้างฉันแกกลายเป็นคนหน้าเรียวเลยปะ
โอ้จริง
แล้วแกจะมาดูดหูฉันเหรอ
ไม่ใช่แล้วจ้ะ บอกเลยว่านี้หลุดอันเดียวทุกคนอันต่อไปไม่มีอะไรสามารถทำลายเขาได้แน่นอน พร้อมอะ
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
เกบบ
ทำไมเป็นฉันแล้วมันไม่หาวะมันดูเข้าอยู่นะ เหมือนวัดเส้าหลินเลยอะ
เกบไอ
สวัสดีครับหลวงพี่
เกบบบบลบลบลบ
วัดเส้าหลินอะ
อาจารย์เป็นเกบบเหรอเฮ้ย
อะไรอะไรของแกโอ้ยแกบ้ามันแกตบหัวพระเมื่อกี้ โอ๊ย ไม่ขำเลยเหรอ กูนั่งไหนแกไม่ขำเหรอเออไม่หน้าผมมันดูไม่นะมันไม่ขำวะทุกคน มันดูเท่ว่ะ โอเคยอมก็ได้วะอันนี้ยอมไปก่อน อืม อืม อืม
เอ็นดูก็น่ารักเหรอเอ็นดูก็น่ารัก
เฮ้ยมันจะจับมาตั้มอะไรตรงนี้ไม่ใช่ อืม อืม ตูดบ้านมาดิอืม อืม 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 อะไรวะเอามันภาพมันสต็อปเหรอ
คนแพ้แล้ววะ ก็กบไปก่อนนะครับ ไอ้ไตมึงรอดว่ะมึงรอดทุกคันเลยว่ะเพื่อนมึงทำได้ไงวะ โอเคทุกคนเจอกันบ๊ายบาย